อืมถืออยู่แล้วนี่ น้ำโมฟดแล้วสิปลาลกทุกคนเลย ปลากับลายดอกเจ็ดแปดตัว อืม ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชมวันนี้เราสิได้ไปหน้าคือเก่านะทุกคนเลยมื้อนี้กาฝนตกลิ้น เฮาสิเอาหม้องไปใส่นะก็ฝนตก แต่ว่าฝนตกน้ำท่วมเฮาสิใส่หม้องมื้อนี้นะมันตอนนี้ก็ฝนตกลิ้นอยู่ทางผมก็มืดฝนนะ ช่วงนี้ถือว่าฝนตกแห้งทุกคนเลยพายุเข้า เฮาสิเข้าป่ากะ ถ้าพังพายุก่อนเฮาจะสิเข้า เพราะว่าฝนตกแห้ง ตอนนี้ก็กำลังมืดแล้วอยู่นะฝน โอ้ทางเข้าป่าก็ลำบากนะทุกคนเลย ฝนตกเพราะว่าตุ่ม ดีที่ น้ำยังบ่ทันแตะบ่อแต่ ทางมันยังพอไปได้ ฝนก็ยังตกอยู่ทุกคนเลยตอนนี้ ตกแต่เมื่อคืนนี่ฝนนะ เมื่อคืนนี่ก็ตกโอ้หมดคืนเลย โอ้ภาคนี่ถือว่าแบบนี้แหละทุกคนเลย เนี่ยก็มูเลยทางไปหน้านะ มันเป็น มันเลิกเลยนะ แบบนี้ ลิไปลิมาแถวนี้แหละ พอไปได้ โอ้โหทุกคนเอ้ย มืนฝนตกปล่อยนั่น โอเค ฮอดนาเรียบร้อยทุกคนเลย พอ จะนายเอาไปเบิ่งน้ำมันสิมีน้ำหลายบ่นะ เอาโง่ควายออกก่อน หลังจากโง่ควายออกแล้วเอาไปเบิ่งน้ำทุกคนเลย มันสิมีบ่น้ำนะ คือเมื่อคืนนี่จะฝนตกเมื่อคืน มัน ลืมมันมีน้ำบ่ หรือว่ามันตกบ่แห้ง โอ้น้ำก็บ่หลายปานใดทุกคนเลย บ่มีซ้ำ ขน้ำลายตอนนี้มันสิโตนทึนทึนทึนนี่เข้าโต้งเขาพุ่นนะ แต่น้ำบ่หลาย เขาสิฝนตกแห้งแล้วน้ำท่วมแล้วสิเอาหม้องมาใส่ตามป่าเขานี่นะ อันนี้ผัดน้ำบ่แห้งปานใด หาบ่แห้งกับบางเทื่อเขาสิไปใส่พุ่นน้ำมองนะหน้าพาย โอ้ มาฮอดแล้วก็เอาหมองไปใส่ทุกคนเลยโง่ควายออกแล้วนะ เอาไปใส่พุ่นแล้วหน้าพายพุ่นแล้ว คือน้ำสีลายๆได้นะ เอาสองตอนไปใส่นะ ไปใส่เบิ่งนะทุกคนนะมันสิถือบ่ ถือว่าพ่นบ่แห้งกันพ่นแห้งนี่มีลุ้นอาจจะถือ ปลานะนี่ฝนตกโอ้บ่แห้งบ่ได้ เอาสีลงใส่นี่นะทุกคน เราไปใส่โพ้นปลาเขา ลงใส่มองก่อนทุกคนเลยมานี่ มองเขาก็เชื่อแล้วนะ เชื่อตามปลาญาปองนี่ทุกคนเลย รัดไปพูดเลย รัดจะปลาเขา เจ้านายฮาซิมายาม บางเธอฝนตกแห้งนี้ อาจจะ ถึกปลานะ คันฝนบ่ตกเจอ จังว่าแล้วทุกคนเลย เจ้านายฮาซิมายาม วันนี้เฮาพักผ่อนแน่น้อยนึงก็เฮาก็ได้ไปหายามมองทุกคนเลย ยามมองที่เฮาซื้อไว้นั่นนะ น้ำก็บ่ลึกปานใดดอกทุกคนเลยประมาณเพียงแอวเฮาสิไป ยามลงเบิ่งไปลุ้นนำกันนะทุกคนนะมันสิมานบ่ มามาหน้ามาผู้เดียวนะมื้อนี้นะมาเลี้ยงเลี้ยงควายมาเฝ้าควาย แต่โหยังบ่ทันจอดเฮาเฮ็ดโหอ้อมเดินเฮานี่นะยังบ่ทันจอด เฮาก็ได้มาเลี้ยงมันก่อน ผูกไว้ โหจอดแล้วเฮาก็สิปล่อยหลามไปเลย พยายามมองก่อนทุกคนเลย โอ้ตอนนี้ฝนก็เช้าตกแล้วแหละทุกคนเลย ผู้เห็นมืดครึมๆมาอยู่แต่ตกบ่แห้งฝนก็ ไปลุ้นนำกันนะทุกคนเลยสิมานบ่ได้มองนะ มานจักโตเนี่ยใครจะดอต้มป่นนี่ สงสัยสิบ่มานเลยทุกคนเลย พอฝนบ่ตกแห้ง ฝนตกแห้งสิมานอยู่นี่ โอ้บ่มาผ่านจักโตเลยบ่ สมอยเลย ปลานี่ทุกคนเลย ปลาปลาที่โทปลาที่โท อืมถืออยู่แล้วนี่ ชอกโตเลยตัวนี้ อืม ปลาซุปยาว ปลาก็ได้น้อยเดียวนึงทุกคนเลย มือก็มานี่ แกงยอดผัก หายอดผักมาแกงใส่หลายๆสดน้ำโอ้ เขาท้าอยู่ได้ มือไปหายอดผักก่อนนะ เอาให้ได้มักแตงพวกทุกคนเลย แตงสามมะยอดพักได้ เอาสิแกงสิป่านะมันนี่นะ มักแตงโมชุกกับมักแตงกิ่งชุก ควันร้อนนะทุกคนเลยนี่ หนูกัดก้นมัน สิดังไพ่ทุกคนเลย ยอดผักก็ทุกคนเลย พอจะขึงหม้อมันยุบนี่มันสีโบราณชนิดนี้นะทุกคนเลย นี่ครับตำแจวแล้วก็ปรุงเครื่องมันแล้วก็เอาปลาลง น้ำ โมฟดแล้วสิปลาลงทุกคนเลย ปลากับลายดอกเจ็ดแปดตัว ว้ายสุกแล้วทุกคนเลย อืม มาทุกคนกินข้าวกินข้าวทิ้งน้ำเดียวมื้อนี้ถือว่าบ่ายโมงแล้วแหละกินข้าวทิ้งกะมื้อนี้มีแกงปลาแล้วก็เสื้อยอดผัก ใส่หม้องมานะทุกคนเลย เขาคิดว่าฝนตกแห้งฝนบ่ตกแห้ง มามาทุกคนอืม อืมคักอยู่แล้ว วันนี้มาหน้ามาผู้เดียวมาเลี้ยงควาย ข้าวยามกินของหวานทุกคนเลย อืม ปุ๋ยเลย อู้ปุ๋ยเลยมาเลย อืมแต่งควันหลอนหอมเลย เอาในมันก่อน อืม แต่ควันร้อนทุกคนเลย โอเคทุกคนเลย มื้อนี้ก็ถือว่ามานาคือเก่ามื้อเช้านี่ฝนตกทุกคนเลยฝนตกเฮาเว้าคิดว่าสิ น้ำนาเฮาน้ำสิโทมแบบอันโทมเข้าโทมอันนั้นนะเฮาก็ได้เอาหม้องมาเสิร์ฟแล้วก็ โอ้ยมาฮอดนาแล้วก็บ่มีฝนแล้วก็บ่มีน้ำจ้ำทุกคนเลยน้ำก็น้อยเดียวเออมาตอนนี้เฮาก็ซื้อหม้อง ซื้อหม้องก็ได้ปลาน้อยเดียวแล้วก็แกงซื้อยอดผัก แล้วก็เฮาเอามาแตงแน่เอายอดผักแล้วแกง แกงใส่ปลาสี่ห้าตัวตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ คลิปเราก็จบลงเพลงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจผู้ติดตามและรับชม มื้ออื่นว่าสิขึ้นป่าทุกคนเลยชุงสายยาน ยานพายุถ้าพังเบิ่งกันพายุบ่ เข้ามาหรือฝนบ่ตกลัดเสาแล้วเราสิได้เข้าป่ามื้ออื่นนะอ่ะเดี๋ยวเจอกันทุกคนเลยอยู่แต่ป่าบ๊ายบาย